เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะกลับมาอยู่กันกับนิยายยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่กันอีกครั้งแล้ว โดยเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังในวันนี้ จะเป็นเหตุการณ์ภาคต่อของเหตุการณ์ความรักระหว่างโซมะคาซึยะกับนาเดนเดราวนะครับ โดยใน EP นี้นั้นจะเป็นเรื่องราวหลังจากที่โซมะสารภาพความจริงกับนาเดนไปว่า ตัวตนที่แท้จริงและชื่อที่แท้จริงของตนเองคืออะไร หลังจากนี้นั้นนาเดนจะรับได้กับตัวจริงของโซมะหรือไม่ แล้วโซมะจะยอมรับคำขอการทำพิธีพันธสัญญาควบขี่กับนาเดนหรือไม่ ก็ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนติดตามรับชมรับฟังกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ
ซึ่งทั้งนิยายและหนังสือการ์ตูนนั้นมีลิขสิทธิ์ไทยด้วยนะครับ เป็นของ Animax Book สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือใกล้ๆบ้านของทุกคนเลยนะ จริงด้วย และก็มีแอนิเมชันของเรื่องนี้อยู่ในแอปพลิเคชัน Bilibili อย่าลืมสนับสนุนของลิขสิทธิ์กันนะ หากพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย
คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการเปิดเผยรายละเอียดบางส่วนของนิยายเรื่อง ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ หากไม่ประสงค์จะรับฟัง กรุณา
ปิดหูก่อนนะครับ
หลังจากที่โซมะได้เอ่ยกับนาเดนไปว่า นาเดน ชื่อจริงของฉันน่ะ คือโซมะคาซึยะ เป็นราชาของราชอาณาจักรฟรีโดเนียแห่งนี้น่ะนะ นาเดนก็ได้ตัวแข็งค้างไป แต่หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งโซมะ นาเดน ลีเชีย คุณจูน่า โรโรอา และฮาคุยะ ก็ต่างพากันย้ายมายังห้องประชุม เนื่องจากว่าหากจะสนทนากันในสวนยามค่ำคืนแล้วก็อาจจะเป็นหวัดเอาได้ หลังจากที่ทั้งหมดได้ย้ายมายังบริเวณห้องประชุมแล้ว โซมะก็ได้อธิบายเรื่องราวคร่าวๆ ตั้งแต่ตอนที่ตัวเขาได้ไปยันทิวเขามังกรดารา จนกระทั่งถึงการขี่นาเดนกลับเข้ามายันราชอาณาจักรฟรีโดเนียแห่งนี้ แน่นอนว่าสิ่งที่โซมะอธิบายนั้น รวมไปถึงสิ่งที่มาเธอร์ดากอนได้เตือนโซมะไปว่า อนาคตกำลังจะมีพายุอะไรสักอย่างที่กำลังใกล้เข้ามาที่ทิวเขามังกรดารา และตัวของมาเธอร์ดากอนนั้นได้เรียกตัวโซมะให้ไปพบกับนาเดนเพื่อเตรียมการรับมือกับพายุนั้น หลังจากที่โซมะเล่าเรื่องราวถึงการพูดคุยกับมาเธอร์ดากอน รวมถึงเรื่องราวในส่วนของการพบเจอกันของตัวเขากับนาเดนให้กับทุกคนฟังนั้น โรโรอาก็ชิงพูดขึ้นก่อนคนอื่นว่า อะไรนะ ทั้งหมดนั้นอยู่บนฝ่ามือของมาเธอร์ดากอนหรอกเหรอเนี่ย ตั้งแต่การพบเจอกับนาเดจิจนไปถึงอะไรก็ตาม อย่างกับถูกวางแผนเอาไว้หมดเลยนะเนี่ย นาเดจิเหรอ เมื่อได้ยินโรโรอาเรียกชื่อตนเองกลายเป็นชื่อเล่นเช่นนั้น นาเดนก็ทำตาโต แหม เจอกันยังไม่ถึงชั่วโมงเลยแท้ๆ แต่ก็เรียกเหมือนกับสนิทกันแล้ว ความสามารถด้านมนุษยสัมพันธ์ของโรโรอานี่สุดยอดจริงๆเลยแฮะ เล่นเข้าใกล้อีกฝ่ายแบบไม่ทำให้รู้สึกถึงระยะห่างด้วยนะเนี่ย โซมะได้แต่ชื่นชมโรโรอาในใจ แต่พอพูดถึงมาเธอร์ดากอนของทิวเขามังกรดาราแล้ว ทางนั้นก็มีชื่อเสียงในฐานะเทพเจ้าผู้เชื่อมสัมพันธ์มากเลยล่ะนะ ลีเชียได้เอ่ยเสริมโรโรอาขึ้นมาเช่นนั้น แต่โรโรอาก็ยังคงยักไหล่ก่อนจะเอ่ยต่อออกไปอีกว่า ถึงอย่างนั้นนะ มันไม่เจาะจงไปหน่อยเหรอ ถ้าเป็นคนของทวีปนี้ส่วนใหญ่เองพอพูดถึงมังกรแล้วก็จะนึกถึงร่างของมังกรที่มีปีกนี่นะ คนที่รู้ตัวว่านาเดจิเป็นตัวตนพิเศษอย่างมังกรตะวันออกน่ะ ก็คงมีแค่ดาลิงที่รู้จักมังกรตะวันออกนั่นแหละนะ แล้วก็การที่พาตัวดาลิงไปเจอนาเดจิด้วยน่ะ ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าน่าจะจงใจนะสิ ตัวผมเองก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างที่ท่านโรโรอาพูดครับ ฮาคุยะเองก็สนับสนุนความเห็นของโรโรอา ถ้าเกิดจะให้พูดยิ่งกว่านี้ก็คือมาเธอร์ดากอนไม่สิ ท่านเทียแมทน่าจะทราบเกี่ยวกับโลกของฟาบาทในระดับหนึ่งไม่ใช่เหรอครับ หากท่านเทียแมทมั่นใจว่าฟาบาทรู้จักตัวตนของมังกรตะวันออก ท่านก็น่าจะรู้ว่าโลกที่ฟาบาทเคยอาศัยอยู่ มีแนวคิดของมังกรตะวันออกอยู่ เมื่อได้ยินฮาคุยะเอ่ยมาเช่นนั้น โซมะก็ได้พึมพำออกมาว่า ท่านเทียแมทรู้จักโลกที่เราอยู่อย่างนั้นเหรอ นั่นสินะ มาเธอร์ดากอนอาจจะรู้ว่าผมมาจากโลกมนุษย์ หรือว่ามาจากญี่ปุ่น ถ้าเป็นแบบนี้ก็คงจะรู้ว่าผมรู้จักตัวตนของมังกรตะวันออก และเรื่องราวของการปีนน้ำตก เพราะอย่างนั้นถึงได้พยายามจะให้เจอกับนาเดนนั่นเหรอ ไม่เคยนึกไปถึงตรงนั้นเลยแฮะ น่าจะถามให้ละเอียดกว่านี้นะเนี่ย เมื่อได้ยินโซมะพึมพำออกมาอีกเช่นนั้นฮาคุยะก็ได้แย้งกลับไปว่า เกรงว่าคงจะยากครับ เท่าที่ได้ยินจากฟาบาทแล้ว ท่านเทียแมทกล่าวไว้ว่าไม่มีสิทธิ์ที่ว่านั้นนะครับ สุดท้ายแล้วคงไม่สามารถถามอะไรได้ เมื่อได้ยินฮาคุยะพูดเช่นนั้น โซมะก็พอจะเข้าใจได้ เนื่องจากว่าตัวของเขานั้นได้พบเจอกับท่านเทียแมทมาแล้ว และดูว่าท่านเทียแมทเหมือนจะพยายามไม่แทรกแซงฝ่ายมนุษยชาติอย่างเต็มที่ ในระหว่างที่โซมะกำลังคิดเช่นนั้น คุณจูน่าก็ได้ขยับตัวเข้ามาเพื่อจ้องหน้านาเดนอย่างใกล้ชิด จนนาเดนรู้สึกตกใจและถอยหลังผงะออกไปเล็กน้อย อะไรเหรอ หน้าของข้ามีอะไรติดอยู่หรือเปล่านะ่ะ เปล่าค่ะ แค่รู้สึกว่าเขากวางของคุณนาเดนคล้ายกับของท่านย่านะคะ คุณจูน่าเอ่ยตอบกับนาเดนไปเช่นนั้น อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วค่ะ แต่เป็นเผ่าซีเซอร์เพนนะคะ เขาเลยดูเล็กกว่าของคุณนาเดนนะคะ คุณจูน่าเอ่ยเสริมขึ้นมาเช่นนั้น โซมะที่ได้ยินก็เลยแต่คิดว่า หมายถึง Excel งั้นเหรอ นั่นสินะ ซีเซอร์เพนเองก็มีทั้งหางและมีเขากวางเล็กๆ ซึ่งคล้ายกับนาเดนในร่างมนุษย์ ในเรื่องนั้นเอง เราเองก็มีข้อสันนิษฐานแล้วนะ เมื่อคิดถึงตรงนั้น โซมะก็ได้เอ่ยออกไปว่า ว่ากันว่าชนเผ่าซีเซอร์เพนน่ะมีเลือดของมังกรฝนซีเซอร์เพนไหลเวียนอยู่สินะ ฉันเองก็คิดว่าซีเซอร์เพนที่เป็นต้นตระกูลก็น่าจะเป็นมังกรตะวันออกเหมือนกับนาเดนแหละ เนื่องจากว่าตระกูลโดมาของคุณจูน่านั้นมีบรรพบุรุษเป็นรอเรไร ซึ่งรอเรไรนั้นมีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ หากจะบอกว่าคุณจูน่าเป็นลูกหลานของเผ่าพันธุ์รอเรไรก็จะดูไม่ติดขัดอะไร แต่ในกรณีของชาวเผ่าซีเซอร์เพนนั้น เนื่องจากรูปทรงและความใหญ่แตกต่างกันมาก จึงมีจุดที่ชวนให้สงสัยว่า มนุษย์จะสามารถผสมพันธุ์กับเผ่าซีเซอร์เพนให้เกิดลูกหลานได้จริงหรือเปล่า แต่เดิมทีนั้นจะสามารถผสมพันธุ์กันได้หรือเปล่า ก็มิอาจจะทราบได้ แต่หากมีแนวคิดที่ว่ามังกรฝนซีเซอร์เพนนั้นเป็นมังกรตะวันออกเหมือนกับนาเดน ข้อสงสัยตรงนั้นก็จะเป็นที่กระจ่าง หลังจากนั้นโซมะก็ได้พูดกับคุณจูน่าต่อไปอีกว่า คนของโลกนี้ไม่รู้จักตัวตนที่ชื่อมังกรตะวันออกนะครับ แล้วก็นาเดนก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางการว่ายน้ำชนิดที่สามารถว่ายปีนน้ำตกยักษ์ได้เลยนะ เห็นมังกรตะวันออกที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการว่ายน้ำแบบนั้นแล้ว คนของโลกใบนี้ก็คงจะคิดว่าเป็นซีเซอร์เพนก็คงไม่แปลกแล้วนะ แล้วก็อย่างที่นาเดนทำ มังกรตะวันออกน่ะสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ ก็เลยสามารถมีลูกหลานเหมือนกับเผ่าซีเซอร์เพนได้นะ เมื่อโซมะอธิบายถึงตรงนั้น คุณจูน่าก็ทุบมือราวกับจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างนี้นี่เอง เผ่าซีเซอร์เพนก็คือครึ่งคนครึ่งมังกรตะวันออก คล้ายกับดาโกนิวสินะคะ แต่มันก็เป็นแค่ข้อสันนิษฐานนะครับ ต่อให้เป็นข้อสันนิษฐานก็เหมาะสมค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันกับคุณนาเดนก็เหมือนกับเป็นญาติห่างๆกันสินะคะ คุณจูน่าที่ได้ข้อสรุปเช่นนั้น ก็ได้หันไปยิ้มให้กับนาเดน เอ๊ะ อย่างนั้นเหรอ เมื่อถูกคุณจูน่ายิ้มให้ นาเดนก็ทำท่าทางจะยิ้มขึ้นบ้าง แต่เมื่อสายตาของเธอหันไปเห็นหน้าอกของคุณจูน่า รอยยิ้มนั้นก็เกร็งกระตุก ซึ่งพอเทียบกับหน้าอกที่มีไม่มากของตนแล้ว เธอก็ไหล่ตกจนแทบจะเห็นเสียงเอฟเฟกต์ลอยขึ้นมา ญาติอะไรกัน โกหกแน่ๆ เมื่อเห็นท่าทางของนาเดนเช่นนั้น โรโรอาที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็ได้เอ่ยขึ้นมาอย่างเบาๆว่า ทำไมกันนะ รู้สึกอย่างกับน่าจะสนิทกับเด็กคนนี้ได้สุดๆเลยแหละ เมื่อเห็นนาเดนท้อแท้ โรโรอาก็พยักหน้าราวกับจะมีความรู้สึกที่เห็นพ้องต้องกัน ซึ่งหากจะถามถึงสาเหตุ โซมาเองก็พอจะเดาได้ แต่หากจะให้เอ่ยตรงนี้ ตัวของเขาก็อาจจะเกิดปัญหาได้ ดังนั้นเขาจึงคิดว่าปล่อยไว้ดีกว่าแฮะ ยังไงก็ตาม สิ่งที่น่ากลัวในตอนนี้ก็คือ พายุที่ท่านเทียแมทได้เอ่ยขึ้นไว้น่ะนะ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่ทิวเขามังกรดาราที่ได้รับผลกระทบ แต่ว่าจะมาถึงที่ประเทศนี้ด้วยสิ เมื่อโซมะกลับมาพูดเรื่องจริงจัง ทุกคนจึงหันกลับมาตึงเครียดอีกครั้ง แล้วกุญแจที่จะแก้ไขพายุนั้นได้ คือโซมะสินะ เมื่อถูกลีเชียถามไปเช่นนั้น โซมะก็ได้แต่พยักหน้าก่อนจะเอ่ยออกมาว่า ดูจากที่รู้เรื่องของโลกมนุษย์แล้ว น่าจะเกี่ยวข้องกับการที่ฉันถูกอัญเชิญมาจากต่างโลกแล้วนะ แล้วดูเหมือนว่านาเดนจะถูกเลือกมาในฐานะผู้ที่ต้องแบกฉันน่ะ เนื่องจากสิ่งที่โซมะได้รับฟังมาจากท่านเทียแมทนั้นก็คือ จำเป็นต้องมีท่านที่เป็นกุญแจ และเด็กคนนั้นที่เป็นผู้แบก ท่านจึงจะรับมือได้ค่ะ เด็กคนนั้นที่ท่านเทียแมทพูดถึงน่ะ ก็คงจะหมายถึงนาเดนแล้วนะ แต่ที่น่าสงสัยก็คือทำไมต้องเป็นนาเดนด้วยล่ะ ลีเชียเองก็เลยแต่เอียงคอสงสัย แบบนี้มันไม่ชัดเจนเลยนะเนี่ย พายุที่ว่านั่นก็คงไม่น่าจะใช่ภัยพิบัติธรรมชาติสินะ ลีเชียได้เอ่ยถามออกมาเช่นนั้น มันไม่มีทางเป็นแบบนั้นแน่ๆนะ นาเดนได้พูดตอบกับลีเชียไปอย่างชี้ชัดและหนักแน่น ก่อนจะเอ่ยต่อออกไปอีกว่า หนวดของข้าในสภาพมังกรน่ะ รู้สึกไวจนรู้ถึงอากาศของสถานที่ไกลๆในส่วนของ1สัปดาห์นะ ข้าสัมผัสไม่ได้ว่าจะมีพายุเข้ามาในเร็วนี้หรอกนะ เมื่อได้ยินนาเดนเอ่ยออกมาเช่นนั้น โซมะก็ได้แทรกขึ้นมาว่า เอ๊ะ จริงเหรอ สะดวกสุดๆเลยนะนั่นน่ะ ถ้าเกิดมีนาเดนอยู่ ก็น่าจะพยากรณ์อากาศได้ไม่ใช่เหรอเนี่ย แถมยังสามารถทำช่วงพยากรณ์อากาศเข้าไปในรายการข่าวของคริสทาคิออน และส่งสัญญาณไปทั่วราชอาณาจักรได้ หากเป็นนาเดนในร่างของมังกร ถ้ามีเวลาสักวัน ก็น่าจะบินไปได้ทั่วประเทศแล้วล่ะนะ ถ้าเกิดสามารถพยากรณ์อากาศได้คร่าวๆ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างมาก แบบนี้ก็ยิ่งต้องให้นาเดนมาที่ราชอาณาจักรสินะ ในขณะที่โซมะกำลังคิดฟุ้งซ่านอยู่นั้น ก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาข้างๆเขา โซมะ ความคิดในใจมันออกนอกหน้ามากไปแล้วนะ ลีเชียนั่นเอง เธอพูดกับโซมะยังเอือมระอา เนื่องจากเห็นท่าทีของโซมะที่แสดงออกนอกหน้าอย่างชัดเจน เมื่อโซมะตั้งสติได้ จึงได้แต่กระแอมออกไปหนึ่งที ก่อนจะเอ่ยกลับไปเข้าเรื่อง <coughs> ยังไงก็ตาม การจะรับมือกับพายุเนี่ย ก็คงต้องกลับไปที่ทิวเขามังกรดาราอีกครั้งนะ เมื่อได้ยินโซมะเอ่ยมาเช่นนั้น ลีเชียก็ได้พูดออกมาว่า สำหรับฉันแล้วน่ะไม่อยากให้โซมะเข้าไปยุ่งกับเรื่องอันตรายนักหรอกนะ ถึงลีเชียจะพูดออกมาเช่นนั้นด้วยสีหน้าที่เป็นห่วง แต่อย่างไรก็ตาม โซมะก็คงจะทำแบบนั้นไม่ได้ ก็นะ ฉันเองก็ไม่รู้ว่านี่จะเป็นปัญหาที่สามารถเก็บไว้จัดการทีหลังได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าเกิดไม่เข้าไปยุ่งตอนนี้แล้วเจอภัยพิบัติแบบนี้เข้าทีหลัง ก็อาจจะลำบากนะ ไม่อยากจะมานั่งเสียใจภายหลังว่าควรจะรับมือเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นด้วยสิ งั้นสู้แก้ปัญหาไปซะ ในตอนที่ท่านเทียแมทยืนยันว่าสามารถแก้ไขได้จะดีกว่านะ นั่นมันก็ใช่อยู่หรอกนะ โซมะวางมือลงบนไหล่ของลีเชียที่ดูไม่ค่อยพอใจก่อนจะเอ่ยออกไปอีกว่า ปกติแล้วฉันจะให้คนอื่นทำในสิ่งที่ฉันทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าฉันเป็นแบบนั้นถ้าเกิดมีสิ่งที่มีแต่ฉันเท่านั้นที่ทำได้ก็ต้องทำอย่างกระตือรือร้นนะ ไม่อย่างนั้นมันจะแสดงให้ประชาชนเห็นไม่ได้นะสิ เมื่อได้ยินโซมะเอ่ยขึ้นมาเช่นนั้น ลีเชียก็ได้แต่ยอมรับโดยไม่ค่อยเต็มใจนัก โธ่เข้าใจแล้วละ เมื่อเห็นลีเชียยอมรับแล้วโซมะก็ได้ลุกขึ้นมายืนหลังเก้าอี้ที่นาเดนนั่ง ก่อนจะวางมือลงบนไหล่ของนาเดนพลางเอ่ยออกมาอีกว่า แล้วก็เพื่อที่จะแก้ไขสถานการณ์นี้ด้วย ฉันจึงอยากจะทำพันธสัญญาควบขี่กับนาเดนน่ะ สรุปแล้วก็คือการรับนาเดนมาเป็นคู่หมั้นคนที่5นะ นาเดนเองก็ดูไม่เข้ากับการเป็นมเหสีเอกด้วยสิ ก็คงต้องรับมาในฐานะมเหสีรองที่เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระนะ โซมะได้เอ่ยขึ้นมาเช่นนั้นพลางมองสีหน้าของลีเชียคุณจูน่าและโรโรอา แต่ก็นะ ไม่คิดที่จะเพิกเฉยต่อความรู้สึกของพวกลีเชียที่คอยสนับสนุนฉันน่ะ ดังนั้นถ้าเกิดมีอะไรไม่พอใจก็อยากจะให้ช่วยบอกตั้งแต่ตรงนี้นะ เมื่อโซมะเอ่ยถึงตรงนั้นนาเดนก็ลุกขึ้นและก้มหัวให้ก่อนจะเอ่ยว่า ขอฝากตัวด้วยนะคะ เมื่อเห็นสถานการณ์ตรงหน้า กลุ่มคู่หมั้นของโซมะที่มีโรโรอาคุณจูน่าและลีเชียก็ได้แต่หันหน้ามองหน้ากัน และในวินาทีถัดมาโรโรอาก็ยิ้มเจือนๆและยกมือขึ้นข้างหนึ่งก่อนจะเอ่ยว่า ถ้าอย่างนั้นฉันขอสละสิทธิ์ก็แล้วกันละนะ ขอฝากให้พี่เชียร์ที่เป็นว่าที่มเหสีเอกระดับหนึ่งตัดสินใจน่ะ นั่นสินะคะ ฉันเองก็เป็นว่าที่มเหสีรองจะยึดตามความเห็นของท่านลีเชียค่ะ คุณจูน่าเองก็ฝากให้ลีเชียตัดสินใจ เนื่องจากมเหสีเอกลำดับที่หนึ่งอยู่ในสถานะที่ปกครองมเหสีเอกและมเหสีรอง ในแง่หนึ่งแล้วจึงเป็นผลลัพธ์ที่แน่นอน แต่อย่างไรก็ตามลีเชียที่ถูกทั้งสองฝากให้ตัดสินใจเองก็คงเข้าใจเรื่องนั้นจึงได้ถอนหายใจออกมาก่อนจะเอ่ยว่า งั้น ขอถามโซมะก็แล้วกันนะ อยากจะรับเด็กคนนั้นไม่สิ รับนาเดนมาเป็นมเหสีสินะ ใช่แล้วล่ะ นั่นเป็นการตัดสินใจในฐานะผู้ปกครองหรือว่าตามอารมณ์ส่วนตัวของโซมะเองล่ะ ตอนนี้ส่วนในฐานะผู้ปกครองยังเยอะกว่านะ แม้โซมะจะไม่อยากพูดแบบนี้ต่อหน้านาเดนแต่อย่างไรก็ตามตัวเขาก็ตระหนักได้ว่าคงจะกลบเกลื่อนต่อหน้าลีเชียไม่ได้ ดังนั้นจึงตัดสินใจที่จะพูดตามที่ตัวเองคิดออกไปตรงๆ ตามความเห็นในฐานะผู้ปกครองแล้วฉันไม่อยากจะปล่อยมือจากบุคลากรระดับนี้นะ แถมยังได้มีความสัมพันธ์กับทิวเขามังกรดาราด้วย นอกจากนั้นแล้วการทำพันธสัญญาเนี่ยก็ยังสืบทอดบารมีของราชาผู้กล้ารุ่นแรกได้ด้วย ความสามารถของตัวนาเดนเองก็มีเสน่ห์ทั้งในพลังของการต่อสู้ ทั้งพลังในการรู้สภาพอากาศ พลังในการควบคุมไฟฟ้า คงจะทำให้ประเทศนี้พัฒนาไปมากเลยนะ ฉันไม่อยากจะปล่อยให้บุคลากรระดับนี้ไปอยู่กับประเทศอื่นน่ะ อยากจะให้เธอมาอยู่กับประเทศเราเท่านั้น เมื่อได้ยินโซมะเอ่ยความต้องการของตนออกมาตรงๆเช่นนั้น นาเดนก็ดูเศร้าใจขึ้นเล็กน้อย เนื่องจากตัวของโซมะนั้นพูดราวกับตัวของเธอนั้นเป็นอุปกรณ์ที่แสนสะดวกสบาย แต่อย่างไรก็ตามตัวของโซมะที่พูดออกมาเช่นนั้น ตัวเขาเองก็ได้รู้สึกสะอิดสะเอียนถึงคำพูดที่ตนเองได้พูดออกไปก่อนหน้านี้ด้วยเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามในฐานะของราชา ปัจจัยที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ใช้ในการตัดสินใจเช่นกัน ลีเชียที่เข้าใจเรื่องนั้นก็ได้แต่พยักหน้า ก่อนจะเอ่ยถามโซมะออกไปอีกว่า แล้วความเห็นส่วนตัวของโซมะล่ะ เมื่อได้ยินคำถามของลีเชียเช่นนั้น โซมะก็ได้เอ่ยตอบไปตรงๆว่า ถึงจะรู้สึกชอบนะ แต่มันก็ยังไม่รู้นะสิ เพิ่งจะเจอกันไม่กี่วันด้วยเนี่ย เมื่อได้ยินโซมะพูดถึงตรงนั้น นาเดนก็ก้มหน้าลงต่ำ ตัวของโซมะที่สังเกตถึงท่าทางของนาเดนได้ ก็จึงรีบเอามือวางลงบนไหล่ของเธอ เพื่อให้เธอรับฟังสิ่งที่เขาต้องการจะพูดต่อให้จบ แต่ก็นะ คิดว่าหลังจากนี้จะชอบนะ เมื่อได้ยินประโยคนั้น ตัวของนาเดนก็ได้เงยหน้าขึ้น และสบตากับโซมะที่ยังคงยิ้มให้เธอ นาเดนนะ ไม่มีตัวรั้งที่เป็นหน้าที่ในการสืบตระกูล หรือการมีทายาทที่ผู้หญิงในโลกนี้ไม่ว่าใครก็มีน่ะ ต่อให้เป็นในยุคแบบนี้ หากเธอต้องการก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยกำลังของตัวเอง ลักษณะที่อิสระได้แบบนี้น่ะทำให้ฉันนึกถึงพวกผู้หญิงที่บ้านเกิดนะ ตอนที่ทำตัวตามสบายอ่านหนังสืออยู่ในถ้ำของนาเดน และดูเครื่องรับสัญญาณอย่างง่ายด้วยกันในถ้ำนะ ทำให้ฉันนึกถึงการใช้ชีวิตในโลกที่ผ่านมาน่ะ ถ้าเกิดมีนาเดนอยู่ข้างๆ ฉันก็คงไม่สูญเสียตัวเองในอดีตนะ โซมะเอ่ยขึ้นมาพลางมองไปยังดวงตาของลีเชียโดยตรง แล้วก็อีกอย่าง ถึงการเกิดและความสามารถของนาเดนจะพิเศษก็เถอะ แต่เธอเองก็เป็นเด็กผู้หญิงที่ธรรมดามากเลยนะ นี่โซมะ เมื่อถูกบอกว่าธรรมดา นาเดนก็จะส่งเสียงแย้งขึ้น แต่โซมะนั้นไม่ได้พูดถึงในแง่ที่ไม่ดี เนื่องจากตัวของเขานั้นต้องการจะสื่อในแง่ที่ว่า นาเดนนั้นร้องไห้ ยิ้ม กลุ้มใจกับปมด้อยทำตัวไม่ซื่อตรง และก็มีความรักสำหรับยุคนี้แล้วเด็กผู้หญิงที่สามารถทำตัวสมกับเป็นเด็กผู้หญิงได้ คงจะมีไม่มากนัก ฉันน่ะรู้สึกว่าความธรรมดาแบบนั้นของนาเดนมีเสน่ห์นะ เพราะงั้นก็เลยคิดว่าจะชอบแน่ๆนะเมื่อได้ยินถึงตรงนี้นั้นลีเชียก็ได้หรี่ตาลงทำเหมือนกับคิดอะไรบางอย่าง จากนั้นสักพักก็ลืมตาขึ้นมา แล้วมองไปทางนาเดน เข้าใจความรู้สึกของโซมะแล้วล่ะนะ ถัดไป นาเดน ตาของเธอแล้วล่ะ คะค่ะ ในขณะที่นาเดนตอบรับลีเชียก็พยักหน้าและหันกลับไปหาโซมะ ก่อนจะเอ่ยออกมาว่า นี่โซมะ เดี๋ยวฉันจะขออยู่ด้วยกันตามลำพังกับนาเดนน่ะ เอาละครับผมเพื่อนๆทุกคน ผมก็ต้องขอตัดจบเหตุการณ์ความรักของนาเดนกับโซมะใน EP นี้ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใน EP นี้เพื่อนๆทุกคนก็จะเห็นได้ว่าตัวของโซมะนั้นได้เอ่ยความรู้สึกของตนที่มีต่อนาเดนออกมาให้ลีเชียฟัง เพื่อทำการขอให้ลีเชียยอมรับนาเดนให้เข้ามาเป็นมเหสีลำดับที่ 5 ด้วย ในส่วนของลีเชียที่ได้รับฟังความรู้สึกของโซมะไปแล้ว ตัวของเธอจะคิดเช่นไร แล้วหลังจากนี้ตัวของลีเชียจะพูดคุยส่วนตัวกับนาเดนว่าอย่างไรนั้น ก็ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนไปติดตามรับชมรับฟังใน EP ต่อไปได้เลยนะครับ ในท้ายที่สุดนี้ผมก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยังอยู่กันถึงจุดๆนี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุก Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ที่ยังพูดคุยสนทนากันอย่างต่อเนื่องกันด้วย ก็สำหรับ EP นี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะสนุกกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย